น้องนีน่าบลู๊คลินเผยชีวิตเข้าเรียนที่ต่างประเทศ ต้องบอกว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับเวปริญญาอินทชัย หรือฉายาดับบอยเว สัญชาติไทยอเมริกันแรปเปอร์สมาชิกวงไทเทเนียม ต่อมาเวนั้นได้แต่งงานกับนานาไรบีนานักแข่งรถดีเจ ณ โรงแรมโอเรนเตน โดยทำพิธีแบบไทยจีนและอิสลาม และทั้งคู่นั้นก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นฝาแฝดชายหญิง คือน้องบีน่าและน้องบลู๊คลิน ซึ่งล่าสุดได้ลัดฟ้าจากเมืองไทย ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาหลายเดือน และยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับมา ดูจากการโพสต์ภาพต่างๆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแล้ว ดูเหมือนว่าครอบครัวของแรปเปอร์หนุ่ม อาจจะตั้งรกรากอยู่ที่นั่นเลยก็ได้โดยล่าสุดนานาได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสองคน ยืนถือป้ายที่มีข้อความระบุไว้ว่า First Day of School Grade three in New York City พร้อมแคปชั่นว่า First Day of School Grade สาม แล้วครับ ก่อนหน้านี้หม่ามี้กังวลหลายอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงหลายสิ่ง แต่พอไปส่งวันนี้หม่ามี้เห็นลูกสองคน bye bye หม่ามี้ daddy แล้ววิ่งปูดเข้าโรงเรียนไปเลย หายห่วงกังวล หม่ามี้ขอให้ลูกสองคนสนุกกับโรงเรียนนะ ดูแลกันและกันนะหม่ามี้ตื่นเต้นรอไปรับลูกหลังโรงเรียน งานนี้ทำเอาคนในแวดวงบันเทิง และแฟนๆส่งกำลังใจให้อย่างท่วมท้น พร้อมแสดงความคิดเห็นถามว่าตกลงย้ายไปเรียนที่นั่นแล้วหรือคะคุณแม่ ย้ายไปถาวรเลยเหรอคะ เด็กๆเก่งอยู่แล้ว ไม่กลับมาเมืองไทยแล้วหรือคะ